เตรียมรับพร รางวัล จากการได้ให้ แปลเป็นภาษาไทยว่าอย่างนั้น ทุกอย่าง ทุกสิ่งเกิดจากเหตุ หมายถึงว่า สิ่งต่างๆทั้งหลายที่เกิดขึ้นนั้น มีเหตุที่มาทั้งนั้น เหตุใด เราจึงมาเกิดเป็นคน มีเหตุ ไม่ใช่มัน เกิดขึ้นลอยๆ จะได้เพศชายจะได้เพศหญิงก็มีเหตุ เหตุที่เกิดเป็นผู้ชาย เคยสรรเสริญ ในเพศชาย เคยอธิษฐานอยากเป็นผู้ชาย นั่นมันถึงจะได้เป็น อืม ไม่ใช่จับฉลากเอา เหมือนกับเมืองมนุษย์บางอย่างบางเรื่อง แต่ไปทำกรรมอะไรเอาไว้ ถึงจะได้มาเป็นผู้ชาย ไปทำกรรมอะไรไว้ถึงได้มาเป็นผู้หญิง ชาติหนึ่งเคยเกิดเป็นผู้ชาย ดูถูกเหยียดหยาม สตรีเพศ ว่าต่ำต้อยด้อยค่า ฉันเป็นช้างเท้าหน้าเธอเป็นเท้าหลังอะไรพวกเนี้ย เหยียดหยามเพศ ก็เลยมาเกิด เป็นเพศที่ตัวเองเคยเหยียดหยามนั่นแหละ เรียกว่ากรรมตามทัน มาดัดนิสัยมาแก้นิสัย นะ เคยแต่ดูถูกคนอื่นไหมชาตินี้เกิดมา ถูกแต่ผู้อื่นนั่นแหละ เหยียดหยามดูหมิ่นดูแคลน อืม มาจากเหตุ เคยสวดสรรเสริญ พระพุทธเจ้าอยู่ทั้งเช้าทั้งเย็นทั้งค่ำ อืม เกิดมาชาตินี้โอ้ยไปทางไหนทางเหนือทางใต้ มีแต่คนสรรเสริญ มีแต่คนยกย่อง ให้เกียรติ นั่นแหละ เราเคยให้เกียรติ พระรัตนตรัยให้เกียรติพระพุทธเจ้า ให้เกียรติผู้อื่นไว้ ในอดีต มาจากเหตุ เหตุที่ได้เป็นมหาเศรษฐี ในอดีตเคยให้ ใครขาดแคลนอะไร หลายครั้งที่เขาไม่ได้ทันเอ่ยปากขอหรอก ไปเห็นแล้วเกิดรู้สึก สลดสังเวช อยากจะให้อยากจะสงเคราะห์ เมื่อมีโอกาส พอมีโอกาสก็ได้สงเคราะห์ อืมให้ก่อนที่เขาจะขออีก พวกนี้แหละ ตำแหน่งมหาเศรษฐีจะไปรออยู่เบื้องหน้า ในภพหน้า เป็นอย่างนั้น ทุกอย่างเลยว่าพระองค์ตรัสพระพุทธเจ้า ทุกสิ่งเกิดจากเหตุ พระองค์ทราบเหตุนั้นๆด้วย ทราบเหตุนั้นๆทราบก็อย่างที่บอกกันแหละท่านรู้ว่าไปทำกรรมอะไรมาปัจจุบันเป็น มนุษย์อยู่ในฐานะนี้ มีองคาพยพอย่างนี้ หรือว่าต้องรับกรรมอย่างนี้ พระพุทธเจ้านะรู้ทุกเหตุของทุกดวงจิตทุกคน แม้กระทั่งเดรัจฉาน เดินต่ำๆต้อยๆอยู่ แต่ไปชี้ไปปุ๊บเนี่ยพระองค์จะทราบเลยว่าทำไมมันต้องมาอยู่ตรงนี้ มาอยู่ในอัตภาพ ของเดรัจฉานนี้ ทำไมจึงมีสี่ขาทำไมจึงมีหกขา ทำไมต้องเกิดมาไม่มีขา ไปด้วยคีบด้วยหาง เนี่ย ท่านก็เลยจงเชื่อ ในกฎแห่งกรรม ในการกระทำนั่นเอง เหตุคือการกระทำ ผลก็คือความทุกข์และความสุขที่เรากำลัง รับอยู่ ในปัจจุบัน นะ ทีนี้ถ้าเราทำ เหตุในปัจจุบันดี ถ้าว่าจะต้องเกิดอีกในอนาคต มันจะต้องมีผลดีไปรอเราแน่ อืม ผู้ให้สิ่งที่เลิศย่อมได้สิ่งที่เลิศตอบแทน